สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับ MA Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถกระบะที่หลายคนตั้งตารอคอย กับรุ่นใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบหก Toyota Hilux Revo ซึ่งได้รับการอัปเกรดทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและภายในห้องโดยสารอย่างชัดเจน เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่นี้มากับความดุดันและแข็งแกร่งยิ่งขึ้น กันชนหน้าออกแบบใหม่ให้มีมิติที่หนาขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวเสริมความทันสมัยกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ที่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าทำให้ด้านหน้าดูมีความบึกบึนและล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้าดีไซน์ให้สูงขึ้นเล็กน้อย เพิ่มความสปอร์ตเส้นสายบนตัวถังมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้น บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งในทุกมิติ ด้านข้างมีการติดตั้งซุ้มล้อสีดำขนาดใหญ่ พร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ที่ดูทันสมัยพร้อมยางออลเทอเรนรองรับการใช้งานได้ทั้งในเมืองและทางออฟโรด ด้านท้ายของรถมีการปรับโฉมเล็กน้อย ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ให้ดูทันสมัยพร้อมโลโก้ อาร์ อี วี โอ ที่ด้านท้ายรถซึ่งดูสะดุดตาฝากระบะท้ายเปิดปิดได้ง่ายขึ้นด้วยระบบช่วยผ่อนแรงโดยรวมแล้วภายนอกของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก แสดงถึงความบึกบึนแข็งแกร่งและมีสไตล์ที่ทันสมัยยิ่งขึ้นเหมาะกับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์และการขับขี่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน ในส่วนของสมรรถนะโตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีด ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ล้อและ สี่ ล้อ ซึ่งรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อนั้นมาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายและระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ทำให้สามารถลุยเส้นทางวิบากได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริง และด้านหลังเป็นแหนบซ้อนพร้อมโช้คอัพปรับจูนใหม่ให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้น การควบคุมพวงมาลัยมีความแม่นยำ และระบบเบรกตอบสนองได้ดีการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ทำได้ดียิ่งขึ้น ทำให้การเดินทางไกลเป็นไปอย่างเงียบและสบาย ภายในห้องโดยสารของ Hilux Revo สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับดีไซน์ให้หรูหราและใช้งานง่ายขึ้น แผงคอนโซลหน้าออกแบบใหม่พร้อมวัสดุซอฟต์ทัชให้สัมผัสพรีเมียม หน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบนำทาง จี พี เอส และระบบเสียงคุณภาพจาก เจ บี แอล ที่ให้เสียงคมชัดเบาะนั่งคนขับปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังสามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติได้จากปลายนิ้ว ชุดมาตรวัดแบบดิจิทัลพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆ ได้อย่างครบถ้วนช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จไฟ สิบสอง วี และที่ชาร์จไร้สายก็มีให้ครบครัน ในรุ่นท็อปยังมีระบบ Smart Entry และ Push Start รวมถึงกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์รอบคันเพื่อช่วยในการจอดรถอย่างสะดวกและปลอดภัย ในเรื่องของความปลอดภัย Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบเตือนจุดอับสายตาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคัน เจ็ด ตำแหน่งทำให้มั่นใจได้ทุกการเดินทาง สำหรับราคาของ Toyota Hilux Revo สองพันยี่สิบหก เริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนสามหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานไปจนถึงประมาณ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อป สี่คูณสี่ ที่มาพร้อมอุปกรณ์ครบครันและระบบความปลอดภัยเต็มรูปแบบ ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งใน